โย่สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับการเจอกันครั้งแรกหรือว่าการคุยครั้งแรกกับ kirito คุงนะครับ เอามาเข้าเรื่องเลยแล้วกัน เหตุการณ์ที่ทำให้ผมได้เจอกับ kirito คุงก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ตอนที่ไอ้แจ็คอะมันไลฟ์เล่นวาโล แล้วทีนี้เนี่ยไอ้แจ็คอะมันแจกลิงก์ Discord ให้ FC เข้ามาเล่นด้วย แล้วทีเนี้ยไอ้ kirito คุงมันก็เข้า Discord มา แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาอะเอาลิงก์มาจากไหนนะ แต่ผมเดาว่าน่าจะเป็นจากไลฟ์สดนี่แหละ และไอ้ kirito คุงเนี่ยมันก็เข้ามาเล่นวาโลกับพวกผมนะครับ ตอนนั้นก็จะมีผมไอ้แจ็ค แล้วก็ไอ้ kirito คุงและอีก 2 คนผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นใคร น่าจะเป็น FC นี่แหละ ในระหว่างที่เราเล่นวาโลกันเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะว่าผมอ่ะไปทำอะไรให้เขาไม่ถูกใจ จนเขาเนี่ยเริ่มแสดงพฤติกรรมของตัวเองที่ไม่ดีออกมานะครับ ก็คือเขาเริ่ม toxic ใส่ผมแล้วก็เพื่อนร่วมทีมนะครับ คือตอนนั้นเนี่ยผมก็เริ่มเอะใจแล้วว่า เฮ้ยมึงเจอกันครั้งแรกเนี่ยมึงด่าอะไรอย่างนี้เลยเหรอ แบบเพิ่งเจอกันครั้งแรกเองทำไม toxic อะไรอย่างเงี้ยเหมือนมึงเลื้อนอ่ะ คือผมก็เป็นคนที่เลื้อนระดับหนึ่งเลยนะ แต่ผมก็ไม่ได้เลื้อนมั่วซั่วนะ แบบเจอกับคนอื่นครั้งแรกแล้วไปเลื้อนใส่เขาเลยอะไม่เอา ยกเว้นแต่จะมาเลื้อนใส่ผมก่อนนะครับ ก็คือหลังเกมจบเนี่ยผมก็แบบไม่อยากคุยกับมันแล้วอะผมอะ mute มันเลยเว้ยในดิสอะแต่ kirito คุงเนี่ยก็ยังเข้ามาเล่นเรื่อยๆกับพวกไอ้แจ็คนะ มันเล่นกันไปเรื่อยๆจนเป็นเพื่อนกันเลยอะแต่ผมก็ยัง mute มันอยู่นะ ไม่รู้อะไรทำให้ผมแบบตัดสินใจที่จะ mute แล้วก็แบบ mute ยาวเลยอะโอเคกลับมาต่อเกี่ยวกับไอ kirito คุงนะ นิสัยมันตอนเล่นเกมเนี่ยคือเหมือนแบบคนคุมอารมณ์ไม่อยู่อะถ้าหลุดคือหลุดเลยพอหลุดเสร็จปุ๊บด่าหมด ก็จะมีตัวอย่างให้เห็นนะครับ คลิปของฮัสโคโลหรือไอลิง
มันขำอะไรเลยวะเฮ้ยมันตลกมากเหรอ คือแบบกูเล่นไปหมดแล้วกูเล่นพลาดแล้วคือแบบมันน่ารอขนาดนั้นเลย
ก็อยู่กันมาเรื่อยๆ โดยที่พฤติกรรมด้านแย่ๆของ kirito คุงเนี่ยไม่เคยได้รับการแก้ไขเลยนะครับ แล้วก็มีตอนที่เล่น Valorant กับไอดีมนะครับ ก็คือไอ kirito คุงนี้ก็ด่าไอดีมนะครับ นี่ยังไม่นับรวมตอนไอแจ็คมันอัดคลิปนะครับ มันอะพูดเยอะมากจากที่ผมฟังมาจากไอแจ็คนะครับ จนทำให้คลิปอะเสียไปเลย ทั้งคลิปมีแต่เสียงมัน ไอเจ้าของช่องเนี่ยไม่ได้พูดเลย มีแต่เสียงมัน ก็จะเห็นได้ตอนที่ไอแจ็คมันเล่านะ ตอนที่ไปกินข้าวกับรุ่นใหญ่ แบบเชิงว่าอยากได้หน้าตัวเองต้องเด่น โดยที่พูดไปเนี่ยไม่ได้รู้กาลเทศะเลยว่าอันไหนควรไม่ควร แล้วก็จะมีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ ก็คือเหตุการณ์ของน้องเอเคอร์ ตอนนั้นเอเคอร์กำลังจะอัดคลิปเกี่ยวกับ Blox Fruits นี่แหละ แล้วก็จะมีคนชื่อผักขมเนี่ยไปตีไอ้ kirito คุง เหมือนว่าจะไม่รู้ชื่อกันนะ แล้วมันก็ตีกันไปกันมาเนี่ยจน kirito เนี่ยเริ่มแสดงอาการหัวร้อนออกมานะ แล้วก็กลายเป็นว่าคลิปของน้องเอเคอร์เนี่ยพังไปเลย แล้วก็จบด้วยการที่ kirito คุงเนี่ยงอนจนไอ้แจ็คต้องไปตามง้อ แต่ผมก็ทักส่วนตัวไอ้แจ็คไปนะว่า เชี่ยมึงไม่ต้องไปตามง้อมันหรอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันก็เคยตัวต้องง้อมันตลอดอีก แต่สุดท้ายไอ้แจ็คมันก็ง้อมันไปนะ เพราะว่าตอนนั้นอ่ะมันก็เพื่อนกันอ่ะ แล้วก็จะมีเหตุการณ์นะอีกอ่ะ มันมีหลายเหตุการณ์นะ แต่ผมอ่ะจำไม่ค่อยได้ มันก็ผ่านมานานหลายปีอ่ะ2 ปีเลยอ่ะ ก็2 ปีที่คบกับมันเป็นเพื่อนอ่ะ แล้วก็ตัดมาก่อนจะไปงาน TGS นะ คือไอ้ตอนนั้นอ่ะ เหมือนไอ้แจ็คจะรู้นะว่าผมอ่ะไม่ค่อยชอบไปไอ้ kirito คุง แต่ตอนนั้นอ่ะไอ้แจ็คยังมองว่าไอ้ kirito คุงอ่ะเป็นเพื่อนอยู่ แล้วก็ไม่อยากให้ทะเลาะกัน เพราะว่าอยู่กลุ่มเดียวกัน จะได้สนิทกันไว้ ผมก็เอออตามมันไปนะ และผมก็บอกไปว่าเออมึงอ่ะนิสัยเสียปากหมาอะไรงี้ พอจบเหตุการณ์นี้ปุ๊บก็คือถึงเหตุการณ์ก่อนไปงาน TGS ตอนนั้นน่ะไอ kirito มันชวนว่าเฮ้ยไปงานเกมกันไหม ก็คุยไปคุยมาจนผมอ่ะพูดไปว่าถ้ามีไอ kirito อ่ะกูไม่ไปไอ kirito ก็สวนกลับมาว่าถ้ามึงอคติอ่ะมึงก็ไม่ต้องมา คือตอนนั้นในหัวผมคิดว่าไอเชี่ยขนาดในดิสมึงยังนิสัยแบบนิสัยเสียปากหมา อารมณ์ร้อนคุมตัวเองไม่ค่อยอยู่ ถ้าเกิดมันบ้าขึ้นมาแบบมันทำร้ายเราอย่างเงี้ย โอ้โห น่ากลัวนะเว้ย กูไม่อยากไปอยู่กับคนแบบนั้นหรอกนะ แบบต้องไปนอนกับมึงอะแต่สุดท้ายผมก็ได้ไปนะ แบบนานๆทีจะได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนอะไรเงี้ย ไปเที่ยวกันเองอะจนได้เจอกับเหตุการณ์งานเกม TGS โอเค นี่ก็จะเป็นเหตุการณ์คร่าวๆเกี่ยวกับการเจอกันครั้งแรกของ kirito คุงนะ หมายถึงครั้งแรกที่เจอกันในดิสอะนะ โอเค ผมขอเสริมหน่อยนะ หลังจากเราไปงาน TGS เสร็จปุ๊บอะไอ้แจ็คมันก็เล่าเรื่องทั้งหมดเลยอะให้เพื่อนฟัง ทีนี้หลังพวกเรากลับมาจากงาน TGS เนี่ย เราก็ได้ให้บุคคลคนหนึ่งนะครับไปหลอกถามว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงทำไมถึงตัดเพื่อนกันเลย ก็แบบถามดูว่าจะพูดความจริงหรือเปล่าก็สรุปว่ามันอะเล่าให้ตัวเองดูถูกที่สุดอะก็เข้าใจได้นะ เพราะใครจะเล่าให้ตัวเองดูผิดล่ะ โอเค นี่ก็จะเป็นเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่เจอกันครั้งแรกในดิสนะครับ แล้วก็เรื่อยๆมา มันมีเยอะ เกี่ยวกับไอเนี่ย โอเค ต้องขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะ บ๊ายบาย